สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ เหมือนเช่นเคยครับ พบกันแต่ละครั้ง ผมจะนำข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของคาถามาฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ สำหรับในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ผมได้ข้อมูลคาถาย้ายวิชาของหลวงปู่เง่า วัดศรีภูมิ หล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงรีบนำมาฝากกัน ที่ใช้คำว่ารีบเพราะว่าอ่านดูแล้วศึกษาดูแล้วโอ้น่าจะมีประโยชน์มากเลยสำหรับคาถาบทนี้นะครับ หลวงปู่เง่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในยุคนั้นนะครับ ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งฆราวาสและพระสงฆ์ท่านมีคาถาให้ลูกศิษย์ลูกหาใช้มากมาย มีพระเครื่องออกมาให้ลูกศิษย์ลูกหาใช้มากมาย เป็นที่โด่งดังในยุคในสมัยนั้นเช่นกันนะครับ หลวงปู่เง่าท่านเป็นพระที่มียศมีตำแหน่งนะครับ เป็นถึงเจ้าคณะจังหวัดหล่มสักแห่งเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับ ตามข้อมูลของคาถานะครับบอกไว้ว่า คาถาบทนี้เนี่ยใช้เมื่อเราจะลอดราวตากผ้า ให้ภาวนาเมื่อจะลอดราวตากผ้าหรือสะพานต่างๆนะครับ เป็นการเขาเรียกว่าย้ายวิชาออกจากตัวเรา นะครับ ใช้คาถาบทหนึ่ง แล้วเมื่อลอดไปแล้วผ่านไปแล้ว ให้ภาวนาเรียกคืนคาถาด้วยอีกบทหนึ่งนะครับ ตามข้อมูลบอกไว้ว่าอย่างนั้น หลายคนเคยถามผมไว้ว่า เอ๊ะ เรามีพระ เรามียัน เรามีคาถา เราไปลอดราวตากผ้าหรือลอดสะพาน ลอดตึก มีผลอะไรไหม สมัยหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ศึกษาคาถาบทนี้เนี่ย ผมก็บอกว่าไม่มี ไม่มีปัญหาอะไร ก็จริงๆไม่มีปัญหาอะไร เพราะเราไม่ได้ไปลบหลู่ เราไม่ได้ลบหลู่ เราดำเนินชีวิตตามปกติ เห็นราวตากผ้าหรือตึกหรือสะพานในชีวิตประจำวันของเราเราต้องเดิน ก็คือต้องเดินนะครับ เราไม่ได้ไปลบหลู่ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า เอ้ย สะพาน เดี๋ยวลองลอดดูซิ เดี๋ยวพระจะเป็นยังไง หรือเห็นราวตากผ้า แล้วก็ไปลอดดูซิ พระจะเป็นยังไง อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นการลบหลู่ มันก็จะไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราไม่ได้ลบหลู่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้กลับมาที่คาถาบทนี้ คาถาบทนี้บอกว่าให้ภาวนาเมื่อจะลอดราวผ้าหรือสะพานนะครับ เป็นการย้ายวิชาออกไปจากตัวเรา แล้วเราก็ลอดไปนะครับ แล้วพอลอดไปแล้วเราก็เรียกวิชากลับคืนนะครับ คาถาบทนี้บอกไว้ว่าอย่างนั้น ทีนี้มาดูคาถาเอาก่อนลอดก่อน ก่อนลอดเนี่ยให้ท่องว่าโมริสะ โมริสะ โมริสะ อันนี้ก่อนลอดนะครับ โมริสะ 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 แล้วเมื่อลอดไปแล้ว เรียกคาถาคืนด้วยบทนี้ครับ โมริสา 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 โมริสาโมริสาโมริสานะครับจะหนึ่งจบสามจบก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับตามนี้นะครับตามข้อมูลนี้นะครับและผมบอกไปเสมอนะครับการใช้คาถาให้ได้ผลนั้นท่านควรจะต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับการเป็นคนดีมีศีลธรรมประกอบไปด้วยการคิดดีพูดดีทำดี การถือศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเองไม่ประพฤติผิดในกามไม่ผิดลูกผิดเมียไม่ผิดสามีชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวงไม่เสพเครื่องดองของเมาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ นั่นคือการถือศีลห้าเมื่อเราถือศีลศีลก็จะคุ้มครองเราในเบื้องต้น นะครับแล้วเมื่อเราเป็นคนดีประกอบไปด้วยการคิดดีพูดดีทำดีถือศีลประพฤติปฏิบัติตนถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี ความดีต่างๆเหล่านี้ เรา จะแข็งแกร่งขึ้นมีจิตใจเข้มแข็งขึ้น แล้วเราก็จะใช้คาถาได้ผลง่ายขึ้นเร็วขึ้นหลายคนถามผมว่าใช้คาถาไม่ได้ผลผมก็ต้องขอให้กลับไปดูเรื่องพวกนี้ด้วยว่าเราเป็นคนอย่างไรครูบาอาจารย์ออกคาถามาให้ลูกศิษย์ลูกหาใช้ก็อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนดีพูดกันง่ายๆแบบนี้นะครับถ้าเราเป็นคนดีคาถาที่ใช้ก็จะได้ผลได้เร็วขึ้นนะครับนี่คือเรื่องของคาถาการใช้คาถานะครับเป็นคนดีมีศีลธรรมคาถาที่ใช้ก็จะได้ผลได้เร็วขึ้นโอเคครับบุญรักษาพระคุ้มครองขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันขอบคุณครับสวัสดีครับ